สวัสดี channel ใหม่กันด้วย ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเกมวิสมาช่องใหม่ นี่คือช่องใหม่นะ ช่องใหม่ ช่องใหม่ นี่คือช่องใหม่ โอ้ย ตาย ในคลิปนี้เราจะมาเล่นเกมกันก่อน คลิปนี้จะมาเล่นเกมกัน ชึบ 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 เล่นแบบนี้แหละ ผ่านแล้วก็จบคลิป channel ใหม่เพิ่งมา ชึบ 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 เอาก็ไม่มีอะไรมาก มาเปิดตัว channel ใหม่เฉยๆ ไป